การเดินทางอันแสนยาวนานของอโปสุดโหด ผู้ที่ผจญภัยรอบโลกในพื้นที่แห้งแล้งกับรถ อาร์ วี สุดโหดของเขา จะเป็นยังไงกับการเดินทางของเขา ต้องติดตามรับชมในอโปสุดโหด
รายการคนเสียเส้นเล่นเกมนะจ๊ะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกหลุมตกหลุมตกหลุม help me help me เอส โอ เอส เอส โอ เอส โอ้สวัสดีน้องๆทุกคนนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในช่อง Bananaanddino แม่เปิดคลิปมาแบบคลาสสิกเลยนะ นี่เป็นประโยคเก่าของผมเองนะที่ใช้เมื่อสมัย สามสี่ ปีก่อนเมื่อเริ่มทำช่องอ่ะ ผมชอบพูดอย่างนี้นะ โอเค อย่ามัวเสียเวลาครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม เออผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแหละ อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกัน เกมเกมนี้เนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเกมแนวยังไง เพราะอันนี้คือการเล่นครั้งแรกของผมนะ เพราะจริงๆผมห่างหายไปกับ Roblox ไปตั้งหลายเดือนเลยนะ น่าจะหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์กับอีกหนึ่งเดือนนะที่ผมหายไป ซึ่งวันนี้ผมคิดว่าผมจะมาโซโล่เกมเกมนี้กัน โอเค อย่างแรกอะเราจะเข้าไป ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเกมนี้มันเล่นยังไง แต่เห็นหน้าปกมันน่าเล่นมากเลยอะ <laughs> ก็เลยเข้ามาเล่น สุดยอดไปเลย แล้วดูตัวละครที่ไอเกมนี้มันปั้นมาให้เรา มันเป็นแบบอากูอะดูดิ อากูใส่แว่นตัวเตี้ยๆเป็นคนแคะ สุดยอด <laughs> แหม่นี่ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันให้เราทำอะไร โอเค มาเปิด เหมือนว่ามันเออ marking ไปที่เครื่องยนต์นะ โอเค ผมรู้ละ ต้องเอาน้ำมันมาเติมนะดูท่า โอเค น้ำมัน น้ำมันจ๋า อึ๊บ เอ๊ะ เดี๋ยวเราก็มีน้ำมันอยู่แล้วนี่หว่า ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเก็บเพิ่มก็ได้ มา ตอนนี้ผมเติมเรียบร้อยละ เติมมันนี้อีก โอเค หลังจากนี้ต่อไปจะต้องซ่อมใช่ไหม แล้วมีจุดไหนให้เราต้องซ่อมอีก มารอดู มาเอ้ย ปืน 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 ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม มา โอ้ยสิบเอ็ด Robux แม่ เกมพวกนี้นี่ มันจะไปสนุกได้ยังไง ถ้าจะให้ซื้อซื้อซื้ออย่างเดียวเนี่ย ก็ผมไม่มี ผมไม่มีแล้วว่าคุณจะให้ผมเอาอะไรต่อ Skibidi Toilet เฮ้ย เราลองขับรถดูก่อนก็ได้เราเดี๋ยวเก็บไอ้เจ้าขวานนี้ไปก่อน ขวานเนี่ยเออมันตีได้ใช้ตีได้ เอฟเฟกต์นี่ดีเลเวอร์ไปอ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่าออกออกเดินทางกันเลยทุกคน โอเค เหมือนว่าเกมนี้มันให้เราออกเดินทางนะ แนวคล้ายๆ A Dusty Trip นี่ โอเคโอ้ยโดนโยกมากเลยนะเนี่ย ตรงตรงๆอึบอึบมันตกหลุม นึกว่าอยู่ดวงจันทร์แหม สู สู ผมไม่ได้อยู่ดวงจันทร์นะเว้ย เอานะ เอาติดลมอีกน่าขึ้นเนินไม่ได้ เนี่ยอุ้ย เออเนี่ยได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วขับช้าๆนะ slow down เนี่ย โอเคโอ้ย slow อยู่แล้วอุ้ยน้ำมัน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 ของฟรีใครจะไม่เอาตกอยู่ทางค้างได้ไงน้ำมันมานี่ gimme แล้วก็เจ้า แล้วก็อ่ะ เฮ้ยตรงนั้นมันมีหมีผมจัดการแน่เจอผมอึอึอึไอหมีบ้าไอหมีบ้าอามีบ้าอามีบ้าอามีบ้าเฮ้ยผมครึ่งหลอดผมครึ่งหลอดแล้วตอนนี้ผมครึ่งหลอด ตีตีมัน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 ขามัน อุ้ย เรียบร้อย ผมชนะแล้วผมได้อะไรอะ น่ะไม่ได้นึกว่าจะได้เนื้อหมีมากินนะเอาจริงๆมันผิดกฎหมายหรือเปล่าใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะในคอมเมนต์เมืองไทยมีหมีไหมผมอยากรู้ ไอ้พวกหมี หมีแบบเนี่ยหมีในป่าแบบเนี้ยหมีป่าไม่น่ามีหรอกมั้ง โอเคโอเคโอเค กลับขึ้นไปต่ออโปต้องไปทำงานอโปต้องเดินทางออกเดินทางตามหาวันพีซนะอโปจะตามหาวันพีซเอง นี่ดูอโปเรานี่ขับรถแบบไม่ต้องพึ่งพวงมาลัยนะดูดูพวกคุณต้องดูไว้นะ อ๋ออันนี้เรามีอยู่ที่ checkpoint checkpoint ที่สองแล้ว โอเคเราถอยเข้าไปก่อน แล้วเราควรถอยไปมันไม่มีอะไรให้เราต้องแบบมาจอดพักไงมันไม่มีที่อะไรให้ว่าไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่น นะมันมันไม่มีผมก็ไปต่อเลยละกัน โอเคตอเซตโตวิเนี่ยเจอค้อนอีกแล้วไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็น มาตรงนี้นี่เนินเนินลาบนะดูดูดูต้องเบาๆนะต้องเบาๆมีโอกาสที่ตกลงไปสูงอ่ะเจองานหยาบละตรงนั้น แม่ ทำไมเกิดแต่กับผมคนอื่นไม่เกิด มา พ่อหนุ่ม มาเดี๋ยวผมจะรีมูฟมันออกเอง อืมชึบโอเคเรียบร้อย รีมูฟออกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันทองคำหรือเปล่า เฮ้ย โชคดีเวอร์ แต่แถวนี้มันมีร้านขายทองนี่หว่า อันนี้อะไรอันนี้ตัวอะไรตัวอะไรออกมาเสียวายวายเฮ้ยอย่าเข้ามาไอ้งูไอ้งูบ้าไอ้งูมา นี่แหละอืมตีทีเดียวครึ่งหลอดเลยนี่ตีสามรอบตีแรงตุยยังนี่ เอาผมตกใจนะไอ้งูนี่แล้วไอ้นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ย เอ้า ตายเลย โอ้ยไม่รู้นะมันเป็นระเบิดโอ้ย โอ้อะไรเนี่ยโปกลับมาละนี่อันนี้กลับมาพร้อมกับชุดสีเหลืองประจำช่องของเราเลยสีประจำช่องของเรา ช่องเรานี่มันก็ต้องเกี่ยวกับกล้วยนะเราเป็น Bananaanddino โอเคเข้าไป กินไม่ได้ โอเคผมเพิ่งสังเกตได้ว่ามันมีมันมีแตรด้วยนะรถคันนี้อ่ะพวกคุณลองฟังกันดูนะเอาแบบเดี๋ยวผมจะเงียบให้เลยอ่ะเราดู เฮ้ย นี่ อ่ะไปไปไปต่อโอ้ยเรียบร้อยหลังจากนั้นเราจะปิดประตูเอ้ยขอเข้าไปก่อนเฮ้ย นั่นไอหมีบ้ามันอยู่ตรงนั้น โอ้ย มันจะอะไรนักหนาวะ มาต่อยกันไหมมาต่อยกันไหมชนเข้าไปชนเข้าไปนะไม่ตายด้วยนะ สงสัยรถเราขับช้าเกิน ไปอโปจะออกเดินทางไปตามหาวันพีซ แต่อโปลืมไปว่าอโปนั่งเรือไม่ได้อโปเมาเรือ โอเคอย่างต่อไปสิ่งที่ห้ามทำคือห้ามเหยียบระเบิดเป็นอันขาด เพราะว่าถ้าพวกคุณเหยียบระเบิดขึ้นมาก็จะ game over เหมือนเมื่อกี้นะ โอเค เฮ้ยตรงนี้เหนื่อย โอเคเยี่ยม โว้ยอย่าบอกนะระเบิดมันกำลังทำงานอ่ะยินเสียงติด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 อะไรอ่ะ แอบกลัวผมจะไม่ขับรถไปเหยียบไอ้เจ้าระเบิดบ้าบอนี่แน่นอน โอเค เราจะเข้ามาแล้วอย่าลืมเก็บทองเอ้ยเฮ้ยเก็บจากตรงนี้ได้ด้วยแม่ไม่ต้องลงไปก็สามารถเก็บได้นะเจอเทคนิคใหม่แล้ว โอเคเราจะเดินทางกันต่อ โดยที่ ไม่อันนี้ขึ้นเนินด้วยนะ การขึ้นเนินนี่มันช่างลำบากซะเหลือเกิน ถ้ามาเล่นกับเพื่อนคงจะสนุกนะเพราะเล่นกับเพื่อนได้แม็กซ์สุดน่าจะประมาณสี่คนน่ะรถติดลมสู แล้วทำไมมันต้องสร้างเนินให้มันสูงๆด้วย แม่ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเอออันนี้มันบอกให้เรา slow down อีกละอันนี้อะไรอ่ะกล่องชุบชุบเลือดนี่นี่กล่องปฐมพยาบาลกล่องปฐมพยาบาล สวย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  โอเค เดี๋ยวไปหยิบ โอเคแล้วก็ถังน้ำมัน เยี่ยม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  วู้ ก็เล่นง่ายนะไอเกมนี้เนี่ยไม่เห็นมีความยากเลย แม่ไม่ท้าทายผมเลยตอนแรกก็นึกว่าเข้ามาจะท้าทายกว่านี้นะเกมเนี้ย สรุปคือไม่ค่อยท้าทายเลยนะ เก็บเก็บ ไม้มาด้วยเผื่อได้ใช้ทองคำทองคำ เช็คว่าเท่าไหร่ละเช็คว่าที่สามนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะมีคนดูเยอะขนาดไหนนะพวกคุณก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยและอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะ ไม่งั้นผมจะไม่มีแรงใจทำคลิปต่อนะ โอเค อย่านอกเรื่องเราต้องออกเดินทางตามหาวันพีซตามเป้าหมายของอโปนี่ ลบลบ เฮ้ยมาชนทำไมเนี่ย เฮ้ยเอาดูดูดูอุ้ย ชนทำไมนะนะมีการท้าทายกับอโปผู้จะเป็นราชาโจรสลัดนะ นี่มีการท้าทาย ไม่ได้เรื่องอ่ะแล้วก็ถอยไปด้วย ความเอ๋อนะของหมีปะวายวาย เอ้ย โยเดี๋ยวรถล้มเพื่อนนู โอ้มันพลิกกลับมาแล้วมันพลิกกลับมาแล้ว โอ้ยก็นึกว่าจะเกมแล้วเกือบแล้ว ทำผมตกใจหมดอ่ะเดี๋ยวผมเอาถังน้ำมันมาก่อน ไม่ค่อย pay to win เยี่ยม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 เรามาไกลพอสมควร มาแบบโอ๊ยเจออะไรวะเนี่ย มันมีทางให้เราเลือกอะคือเราจะตรงไปตรงนั้นหรือว่าจะเลี้ยวไปทางฝั่งนั้นผมเลือกท้าทายเย้ ไปไปอืมยกเยกยกเยกยกเยกดิอโปยกเยกไปไปโอเคลงละลง เฮ้ยรถไม่ไหลด้วยนะเบรกดีเวอร์ ไปต่อ checkpoint ที่สี่แล้วนะจ้า โอเค หลังเอาไว้ก็เข้าโค้งหรือว่าเราจะพักก่อนเอ้ยลองไปดูก่อนว่าในบ้านหลังนั้นมีอะไรนะ เดี๋ยวถือขวานไว้เลยเตรียมเตรียมสู้ละเตรียมสู้ นี่อะไร เฮ้ยฟิลเลด้าคืออะไรไม่เข้าใจ ขอดูดิ อ๋อมันจะสามารถ ทำอะไร ช่วยอะไรได้ เออผมก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเตรียมสู้ก่อน เฮ้ยหมาอุ้ยอันนี้ปืนใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมขออย่าเติมเมื่อกี้เติมผมรู้ ทำไม มาไอเกมบ้านี่ ทำไมผมต้องจ่ายเงินเพื่อให้ได้อาวุธที่ดีกว่า เฮ้ย นี่มันใช้ขวานก็ได้อโปเก่งเรื่องอาวุธอาวุธอาวุธเดี่ยวแบบอาวุธ ระยะประชิดอยู่แล้วอโปเก่งอยู่แล้ว โอ้ยอโป active active ก่อน มามาเร็ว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 แหมอยู่ตรงเนินแบบนี้ก็แอบกลัวนะเฮ้ยไม่ใช่ไม่กลัวไอ้ข้างหน้านี่คืออะไรผมก็ไม่รู้นะ เหยียบเข้าให้เหยียบเข้าให้นะแต่ผมไม่เอาหรอก scrap ก็คือเศษเหล็กใช่ไหม เฮ้ยจะตกจะตกอย่าอย่าอย่าอาจจะยังอาจจะยัง โอเค ผมอาจจะอยู่ตรงเนินตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆแม่ แอบกลัวนะเอาตรงๆนี่แต่รถเราก็ใหญ่พอสมควรนะไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะโตโตกะ ไปสบายๆอ่ะหลานๆอโปเก่งไงอโปเนี่ยอายุราวๆจะหกสิบจะเจ็ดสิบแล้วแต่อโปยังแบบขับรถได้ไวขนาดเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันไวเหรออันนี้อันนี้เรียกไวสุดแล้วใช่ไหมอโปขับให้เร็วกว่านี้ได้ไหม ว้าเอาละไม่เป็นไรเราไปกันแบบช้าๆนะเพราะว่าแบบ คือก็เข้าใจอโปหน่อยนะนะเอออโปเขาจะไปตามหาวันพีซแบบช้าๆจนอโปเขาอยากไปออกผจญภัยอะไรเงี้ยนี่มันเป็นการผจญภัยที่บ้าบอมากเลยนะ เป็นเกมแปลกๆเกมหนึ่ง ที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันสนุกหรือเปล่าแต่ ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันสนุกนะแต่สำหรับผมคือเฉยๆ นะทุกคน โอ้ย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 ตกหลุมตกหลุมตกหลุม help me help me เอส โอ เอส เอส โอ เอส สมมติว้าน่ะรถอโปร่วงอีกแล้ว เอาแล้วอย่างนี้จะขึ้นได้ไหมวะเนี่ย ไออโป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  ไออโป ทำอะไรลงไป โอ้อโป ไม่ไหวเลยอโปอโปคุณอโป คุณทำอะไรลงไป คุณทำอะไรลงไป คุณอโป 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 พลิกด้านดิ เอาเมื่อกี้ทำไมมันพลิกได้อ่ะ เฮ้ย จะร้องไห้คุณอโป คุณอโป ไม่ ขึ้นไป เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นได้แล้วเว้ยมันขึ้นได้แล้วเว้ยมันขึ้นได้แล้ววันพีชจะมาจบตอนนี้ไม่ได้อโปอโปอโปต้องไปต่ออโปต้องเป็นราชาโจรสลัดนะอโป จะพยายามจะพยายามครับท่านผู้ชม จะพยายามครับพวกคุณพวกคุณอย่าเพิ่งหนีผมไปไหนนะพวกคุณอย่าเพิ่งหนีผมไปไหนนะผมผม ผมจะต้องทำได้พวกคุณ อืออือมันทำไม่ได้แล้วดูดิรถมันติดขนาดเนี้ย อือ ไม่ ผมเพิ่งมาถึงด่านที่ห้าเองอ่ะคนดูทุกคน ผมไม่อยากเล่นใหม่มันทรมานจิตใจ เฮ้ยโอ้ยเอ้ยอุตส่าห์ขึ้นไปได้ละไอ้นี่ กวนเท้านั่นเนี่ย กวนบาทา อือ อือจะร้องไห้วายวายอโปอเดี๋ยวผมกระเด็นมาไหนก่อนเดี๋ยว ตอนนี้โอ้คลิปจะมาจบเร็วขนาดนี้ไม่ได้นะอโป ไออโปอโป แล้วเดี๋ยวเสื้ออโปเปลี่ยนไปเมื่อกี้ยังเป็นสีเหลืองอยู่เลยทำไมตอนนี้มาเป็นแบบสีฟ้าแล้วอะอโปเปลี่ยนไป โอ้โหแล้วดูผม มาเดี๋ยวจะลองขึ้นไปดู ผมต้องหาทางในการ ในการที่จะ เออทำให้รถผมพลิกคว่ำกลับมาเป็นที่เดิมแล้วก็ โอเคตรงนี้น่าจะขึ้นได้นะเนินตรงนี้ ไปไปเอ้ยขึ้นได้จริงขึ้นได้จริงน้องๆหนูๆเออเชื่ออโปนะหลอนๆ อือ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 อโปอโปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดแรงอโปผมรู้อโปอโปขาสั้นแต่ว่าอโปทำได้แน่นอนอโป ตรงนี้มันต้องขึ้นไปได้สิ มันต้องขึ้นได้เฮ้ยเอ้ยตรงนี้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไปได้ดูดิจุดที่รถผมตกมันอยู่ฝั่งไหนเอ่ยแต่ผมโดนดีดมาไกลมากเลยอ่ะ ผมสังเกตอ่ะ เออมันไปไหนของมันแล้ว แม่ จะมาโอ้โหจะมาตุยแบบนี้มันง่ายไปนะอโปอโปจะเป็นราชาโจรสลัดได้ไงอโปเออรถผมหายจริง มันมีวิธี spawn รถคันใหม่ไหม เออไม่มีไม่มี
ทำไมอะผมไม่อยากให้คลิปมันจบแค่นี้นะเว้ยคนดูทุกท่าน
เดี๋ยว ผมมาตกตรงนี้ปะ มีวิธี spawn รถใหม่ไหม วิธี spawn รถใหม่มีไหมคะ โอ้โห ผมตกตรงนี้ใช่ไหมผมตกตรงนี้นี่แหละนะ ใช่อ่ะผมตกตรงนี้มันใช่มันใช่แน่นอนผมตกตรงนี้ ใช่ผมตกตรงนี้เอาล่ะก็จบเพียงเท่านี้นะอโปอาจจะตามหาวันพีซได้ไม่นานนะเพิ่งมาถึง checkpoint ที่ห้าเองนะอโปก็ยังตามหาวันพีซไม่เสร็จนะโอเคแต่อโปขอกลับบ้านไปพักผ่อนหย่อนใจกับลูกๆหลานๆของอโปดีกว่าสำหรับวันนี้อโปขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย